ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Tales from the Borderlands ครับ ในคลิปที่แล้วเราค้างกันไว้ที่ Tales from the Borderlands episode ที่ 1 ลิสกับวานคิดแก้แค้นวาสเกสเลยขโมยรถและเงินของบริษัทมาซื้อ Vault Key ตัดหน้า แต่มันกลับเป็นของปลอมที่กลุ่มของฟิโอนาทำขึ้นมา แถมเงิน 10 ล้านที่ขโมยมาก็ถูกทำลาย แต่พวกเขาก็เจอห้องลับใต้ดินของบริษัทแอตลาสที่มีวัตถุประหลาดอยู่ข้างใน และที่ประหลาดกว่าก็คืออยู่ๆลิสก็เกิดจะมองเห็นโฮโลแกรมของแฮนซัมแจ็คที่ตายไปแล้วขึ้นมา และสิ่งที่พวกเขาเจอก็คือ Gortys Project กุญแจที่จะพาพวกเขาไปถึง Vault ได้ ระหว่างที่ทุกคนกำลังงงว่าจะทำยังไงดีกับกุญแจ ลิสก็ขอตัวไปชั้นบนเพื่อสูดอากาศสักหน่อย แต่กุญแจของพวกเขาก็แยกออกจากกัน และดูเหมือนว่ามันจะบันทึกเจ้าของไว้ด้วยทำให้มีแค่ลิสที่สามารถจับชิ้นใหญ่ได้ และมีแต่ฟิโอนาที่สามารถจับชิ้นเล็กได้ ฟิโอนาเลยหาทางรวมทั้งสองส่วนเข้าด้วยกันเหมือนเดิม และคอมพิวเตอร์ที่ต้องสแกนม่านตาก็ดูเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ซึ่งในห้องใต้ดินนั้นก็มีศพแช่แข็งของนายพลพอลักซ์อยู่ด้วย ฟิโอนาเลยใช้ช้อนที่หาได้ในห้องควักลูกตาของเขาออกมา ซึ่งมันก็สามารถเอามาสแกนได้จริงๆ ทำให้พวกเขาได้เห็นบันทึกเกี่ยวกับ Gortys Project และผู้หญิงที่มีดวงตาสีแดง ดูเหมือนว่าเธอจะตามล่าคนของแอตลาส แต่เธอก็ตามเขาที่โอเฮเว่นไม่ทัน ซึ่งฟิโอนากับซาชาก็บอกว่าโอเฮเว่นคือเมืองร้างเก่าของแอตลาสทำให้มันเหมาะจะเป็นที่ซ่อนของ Gortys Project แต่ในบันทึกต่อมาก็บอกว่าที่แช่แข็งอยู่อาจไม่ใช่ศพ แต่เป็นการแช่แข็งเพื่อจำศีล ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนที่นายพลพอลักซ์ถูกควักลูกตาออกมาเขาตายแล้วแน่หรือยัง แต่ถ้ายังไม่ตายตอนนี้ก็น่าจะตายแล้วล่ะครับ
So I guess we're going to Old Haven.
Rhys, you want to take a look at...
Oh, ouch.
I'm fine.
What's the matter with you?
I'm fine. Be right down. Oh!
Wait, what?
I didn't hit my head.
What are you talking about? I saw you hit that girder.
No. I hit my head on that, but I didn't hit my head when I fell into the computers. And obviously there wasn't a geyser of blood.
There was quite a bit of blood.
This is all fascinating, very thorough. But what about Jack?
Oh, right. Jack.
ทีนี้เราจะมาฟังเนื้อเรื่องฝั่งของลิสกันบ้าง แฮนซัมแจ็คที่เขาเห็นพยายามจะฆ่าลิส โชคดีที่เขาทำไม่ได้ และเพิ่งรู้ว่าแฮนซัมแจ็คตัวจริงตายไปแล้ว แต่เพราะโดนแจ็คขู่ ลิสเลยถอยมาเรื่อยๆจนตกมาที่ชั้นล่าง แต่ก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไร ท่าทางแปลกๆของเขาทำให้วานถามว่าลิสเป็นอะไร แต่เขาก็ไม่ยอมบอก หลังจากนั้นพวกเขาก็ต้องรีบหนีออกมาเพราะดาวเทียมเฮลิออสเริ่มถล่มยิงพวกเขา ลิส วาน ซาชา ฟิโอนา และโหลดเดอร์บอทที่ตามมาช่วยตั้งแต่พวกเขาตกลงมาชั้นล่าง เลยขับรถหนีออกมาด้วยกัน ลิสเลยขอซาชาเป็นคนขับเอง และใช้ความสามารถของ Echo Eye อ่านวิถีกระสุนทำให้หลบมาได้ แต่พวกเขาก็ถูกตัวแล็กไฮฟ์โจมตี จนลิสต้องเสี่ยงล่อให้ดาวเทียมยิงโดนแล็กไฮฟ์แต่ก็ทำให้รถยนต์เสียหายไปด้วย ลิสกับวานเลยกระเด็นออกจากรถ ซึ่งฟิโอนาก็คว้าได้แค่รองเท้าข้างหนึ่งของลิสเท่านั้นทำให้ทีมนี้แยกเป็นสองฝ่ายอีกครั้ง ลิสกับวานเลยติดอยู่กลางทะเลทรายไปไหนไม่ได้ แต่วานกลับคิดว่าพวกเขาโชคดีที่รอดจากแพนโดล่ามาได้นานขนาดนี้ ความตื่นเต้นทำให้วานเลือดสูบฉีดรู้สึกว่าชีวิตมีค่า แล้วเวทก็ติดต่อเข้ามา วานเลยขอเดินหลบไปฉี่ก่อน ซึ่งก็เป็นเวทนั่นแหละครับที่สั่งให้ดาวเทียมหยุดยิง แต่วาสเกสยังระวังตัวอยู่ เธอเลยทำอะไรได้ไม่มากนัก หลังจากนั้นวานก็เดินกลับมาพร้อมเอาเสื้อชุ่มฉี่โพกหัวเพื่อกันความร้อน และโชว์ซิกแพค ซึ่งเขาก็บอกว่าในห้องทำงานมีจักรยานออกกำลังกายอยู่เขาเลยมีกล้ามอย่างที่เห็น แต่แฮนซัมแจ็คก็ปรากฏตัวออกมาอีกทำให้ลิสย่อมบอกว่าเขามองเห็นแฮนซัมแจ็คที่ตายไปแล้ว แน่นอนว่าวานไม่เชื่อ แต่พอทดสอบแล้วเขาก็ต้องเชื่อครับ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เดินทางกันต่อ แต่แล้วก็มีรถถูกส่งมาจากไฮพีเรียน พวกเขาจะได้ไม่ต้องเดินให้เมื่อย แต่นั่นไม่ใช่รถที่เวสส่งมา แต่เป็นวาสเกสที่มาพร้อมปืนรุ่นใหม่ ลิสเลยใช้ Echo Eye แฮกให้ปืนระเบิด แต่ร่างกายส่วนที่เป็นหุ่นยนต์ของลิสกลับถูกแฮนซัมแจ็คควบคุม โชคดีที่โหลดเดอร์บอทหาพวกเขาเจอเลยพาบินหนีมา ลิส วาน กับโหลดเดอร์บอทเลยตรงไปที่โอเฮเวนและพบว่าเมืองนี้เป็นที่ซ่อนฐานลับสำหรับกอทิสโปรเจกต์จริงๆ แต่พวกของออกัสก็ตามพวกเขาจนเจอ ด้านฟิโอนากับซาชาหลังจากที่แยกกับลิส พวกเขาก็แวะหาที่พักเพื่อซ่อมรถจนมาถึงอู่ของสกูตเตอร์ ซึ่งเขาก็จำได้ว่ารถคันนี้ชนะการแข่งขันของบอสโนวา ฟิโอนาที่ไม่มีเงินจ่ายค่าซ่อมรถเลยหลอกให้สกูตเตอร์เป็นสปอนเซอร์ของพวกเธอในการแข่งครั้งต่อไปทำให้ได้ซ่อมรถฟรีๆแม้ว่าเธอจะไม่มีแผนลงแข่งอีกก็ตาม แต่ก็มีคนมาตามหาฟิโอนากับซาชาพร้อมใบประกาศจับตาย ถึงอย่างนั้นสกูตเตอร์ก็ยังปกป้องพวกเธอทำให้เขาต้องเจ็บตัวซะเอง สกูตเตอร์เลยขอให้ฟิโอนากับซาชาไปอยู่ที่อื่นก่อน เผื่อว่าพวกนั้นกลับมาจะได้ไม่มีปัญหา พวกเธอเลยหนีไปหลบที่บ้านของฟิลิกซ์และพบข้อความที่เขาซ่อนเอาไว้ทำให้ทั้งสองคนพบของที่ฟิลิกซ์ทิ้งไว้ให้ ของที่ฟิลิกซ์เตรียมไว้ให้ฟิโอนาคือตัวเสริมปืนที่เขาเคยให้กับเธอ ส่วนซาชายังคงโกรธฟิลิกซ์จนไม่ยอมเปิดกล่องดู ฟิโอนาเลยเก็บของชิ้นนั้นไว้ให้ แต่โครเกอร์กับฟินส์สองคนเดิมที่ตามหาพวกเธอก็มาถึงที่บ้านและเกิดการต่อสู้ขึ้นทำให้ทั้งสองคนหนีออกมา แต่กลับถูกนักล่าที่มีดวงตาสีแดงซึ่งก็คืออาทีนาวิ่งไล่ พวกเธอเลยใช้ระเบิดแฟลชที่เจอในบ้านของฟิลิกซ์แล้วหนีกลับมาหาสกูตเตอร์ กลายเป็นว่าอาทีนาเป็นแฟนกับสปริงส์ที่ทำงานที่นั่น พอรู้ว่าอาทีนาสัญญากับแฟนไว้ว่าจะเลิกทำงานล่าค่าหัว ฟิโอนาก็แฉทุกอย่างจนอาทีนาทะเลาะกับแฟน สกูตเตอร์เลยแนะนำให้ฟิโอนากับซาชารีบขับรถออกไปก่อนจะทะเลาะกันดีกว่า
You know, her shield's just sitting over there. I mean, if she's not a bounty hunter, what does she need it for?
<laughs> I'm gonna mess with her a bit. Athena! Can I keep this?
Is that your shield?
Mm-mm. Nope.
Oh, then I can have it? I mean, if it's not yours, I can have it, right?
It's not mine, so what do I care?
Be sure to stop off at any of my catch a rides if you need anything. I got them popping up all over Pandora.
หลังจากนั้นฟิโอนากับซาชาก็เดินทางมาถึงโอเฮเว่นตามแผน และพบว่ามีคนเจอฐานลับของกอทิสโปรเจกต์แล้ว ซึ่งก็เดาว่าน่าจะเป็นฝีมือของลิสกับวาน พวกเธอเลยตามเข้าไป แต่ก็พบว่าพวกเขากำลังถูกกลุ่มของออกัสเอาปืนจ่อซ้ำร้ายวาสเกสที่มาถึงทีหลังยังจับตัวฟิโอนากับซาชาได้อีก แถมเขากับออกัสยังเป็นพวกเดียวกันอีกต่างหาก ส่วนโหลดเดอร์บอทก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะวาสเกสมีอุปกรณ์ที่ใช้สั่งมันได้อยู่ พวกเขาเลยต้องนำทางเข้าไปในฐานเพื่อตามหากอทิสโปรเจกต์ แต่เพราะมีประตู2บาน พวกเขาเลยต้องแยกกันไป2เส้นทาง ลิสไปกับวาสเกส ส่วนฟิโอนาไปกับออกัส ทำให้เราได้รู้ว่าวาสเกสมองว่าแจ็คเป็นไอดอล และภูมิใจที่เคยถูกแจ็คซ้อมเป็นกระสอบทราย ทำเอาแจ็คขนลุกเลยเหมือนกัน แล้วบอกว่าจริงๆวาสเกสหัวล้านและต้องใส่วิกตลอด ส่วนออกัสก็เล่าว่าวาเลรี่ที่เป็นเจ้านายมีเส้นสายกับคนของไฮพีเรียน เขาเลยได้เจอกับวาสเกส พอเกิดเรื่อง Vault Key ปลอมขึ้นมา ออกัสเลยรับปากวาเลรี่ไว้ว่า สิ่งที่เจอในฐานนี้จะมีมูลค่ามากกว่า 10 ล้านที่เสียไปเพื่อเอาตัวรอด อีกเรื่องคือออกัสหลงรักซาชาจริงๆ ขณะที่ซาชาเข้ามาตีสนิทกับเขาเพราะเรื่องเงินเท่านั้น จนในที่สุดทั้งลิสและฟิโอนาก็เข้ามาจนถึงห้องในสุด และใส่กุญแจเข้าไปในเครื่อง ทำให้กุญแจทั้งสองชิ้นรวมกันกลายเป็นลูกบอลเหล็กขึ้นมา
No, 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 it's fine. It's fine. See?
Uh-oh. Didn't like that, Reese. Did not like that one bit.
No problem. Everything is okay.
Hey! Hey!
What are you?
Trust me. Back off!
Whoa, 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 what's she doing? This isn't good. This is bad. Reese, you gotta let me into your subsystems, man. I can hack into these drones and I can almost guarantee no one dies. Yeah, unless you want them to. Probably. Just let me in.
Vaughn!
It's under control, Rhys. Trust me.
What? No, no, listen. We can take over the whole facility, kid. We've got this.
Whatever you're gonna do, Fiona, do it.
No, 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 no! You're making a huge mistake!
No one lives forever.
This is how you're saving us? Just throwing things?
No, I think it's supposed to explode.
สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์อยู่ใน description ใต้คลิป แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ